สวัสดีครับ เจมอาร์ตโตะกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับชุดสี่เทพตัวสุดท้ายนะ มังกรฟ้านั่นเองสำหรับใครที่รออยู่นะ ตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วสำหรับซีรีส์นี้นะ ต้องบอกว่าซีรีส์แซมเพจรอบนี้เนี่ยถูกใจกว่ารอบอื่นๆที่ผ่านมาอยู่ เพราะว่าอะไรเพราะว่า <laughs> ต้องบอกว่ารอบอื่นๆธีมมันจะเป็นแบบว่าฝั่ง ไม่ใช่ฝั่งเอเชียอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นฝั่งยุโรปฝั่ง ไม่ใช่ยุโรปสิ ฝั่งนั่นแหละฝั่งที่ไม่ใช่เอเชียแต่ว่าธีมรอบนี้มันมาเป็นฝั่งเอเชีย เพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าเอ้ยชอบจังนะครับ วันนี้นะครับกิจกรรม มังกรฟ้าจะมาตั้งแต่วันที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 ่ ยี่สิบเก้านะครับ ไปจนถึงวันที่ห้า ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึง ห้า กรกฎาคม ในกิจกรรม ในกิจกรรม ตู้ กาชาห้าเหรียญเหมือนกันนะ เพิ่งโดนหมัดกันไปใช่ไหมได้ข่าวว่าหมัดโดนกันไม่เยอะนี่ใช่ไหมก็ดีใจด้วยนะครับ บางคนก็ไม่กี่ร้อยเพชรก็ได้แล้วหมัด บางคนก็พันกว่าเพชรก็ได้แล้วหมัดนะครับ รอบนี้ก็ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่สำหรับชุดก็คงไม่เกลือเหมือนกันแหละเนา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 ะ มาดูกันดีกว่าว่าในกิจกรรมนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ นอกจากชุดนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปรีวิวชุดกัน กิจกรรมสำหรับรอบนี้เนี่ยนอกจากชุดมันจะมีของอย่างอื่นอีกนิดหน่อยนะครับ ก็คือมีพวก เขาเรียกว่า ท่าทางนะครับ ท่าทางดื่มชา อยู่ไหนวะท่าทางดื่มชา ที่ทำ ที่ทำหายเหรอ ที่ทำหายล่ะ อ้าว อ้าว นี่นี่ท่าดื่มชาท่านี้ นะครับ อ่าเป็น อันที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมี ไอซ์วอลด้วยนะเป็นไอซ์วอลลายมังกร จุบหาอยู่กำลังงงไอซ์วอลอยู่ไหนอยู่นี่ เป็นไอซ์วอลลายมังกรอันเก่านะครับ ตัวนี้นี่เองนะไอซ์วอลชื่อผนึกมังกร ก็เข้ากับธีมชุดนี้เหมือนกัน นะ และของสำคัญของหลักเลยก็คือตัว ชุด อยู่นี้ นี่มาเปิดตัวมาอย่างรุนแรงและ เท่ๆอือหือ ถ้าพี่เยอะจังอะ อืมถ้าพี่จะเยอะไปแล้วขออีกรอบดิพี่ อืมอืม ป๊าบ ควงมีดอย่างเท่ โดดลงไปโดนปืนยิงตายนะ แบบนี้ก็ไม่เอา มา รีวิวชุดเลยดีกว่าสำหรับชุดนี้ บอกว่าเท่ที่สุดในบรรดาสี่ตัวนะครับ เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมากๆสำหรับชุดนี้ ชุดมังกรฟ้าเซริวมังกรสวรรค์ นี่ ให้ดู หมุน นะให้ดูแบบใกล้ๆ ชึงอ่า ใกล้ๆกรอบดิ โอเคมาทีละส่วนกันบ้างนะครับ ปิดนี้ไปก่อน ปิด อันนี้ไปก่อน หากางเกงพี่แจกันกางเกงพี่แจเป็นกางเกงที่เอามาใช้รีวิวของบ่อยมากเพราะมันอยู่บนๆนั้นเป็นกางเกงขาสั้น part แรกนะครับในชุดนี้ก็คือหน้ากาก หน้ากาก เขามังกรนะตัวนี้จะเป็นเขามังกรเป็นหน้ากากสีดำ ไม่ค่อยใช่แนวพี่เท่าไหร่สำหรับหน้ากากอันนี้ ใครชอบก็ใช้ไปแต่พี่ไม่ค่อยชอบ part ที่สองจะเป็น part รองเท้านะเป็นรองเท้าสีน้ำเงินเข้มนะครับแล้วก็มีลายเกล็ดมังกรอยู่ด้วย นี่ ส่วน part ที่สามอันนี้ของเด็ดนะครับก็เป็นเสื้อ เป็นเสื้อคลุมนะครับเสื้อคลุมแบบจีนๆญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย แล้วก็มีเอฟเฟกต์ข้างหลังเป็นมังกรโผล่นะ นี่ ออกมาได้มังกร ฮึบ โผล่หน่อยโชว์เขาหน่อย อ้าวเออ อีกหนึ่งที โชว์หน่อย ฮึบ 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 เออนะดูแบบใกล้ๆกันบ้างนะครับชุดก็จะเป็นสีฟ้าน้ำเงินฟ้าทอง นะมีแซมม่วงนิดๆหน่อยๆตัวนี้ นี่ข้างในจะมีลายสักมังกรด้วยนะสองตัวข้างหลังแล้วก็ที่แขนซ้ายแขนขวาก็จะเป็นตราของกิจกรรมรอบนี้นะครับตรามังกร ของนี่นี่ตัวนี้นี้อยากให้ดูเผื่อบางคนไม่รู้จักนะครับความจริงตัวนี้มันจะใช้อยู่กับพวกงูนะครับงูกินหางตัวเองเขาเรียกว่าอูโรโบลอสแต่ว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นมังกรกินหางตัวเองจะสื่อถึงความเป็นนิรันดร์นี่ ใช่ป่าวว่าใช่แหละนะที่เคย ดูการ์ตูนมาหยอกที่เคยอ่านมานะครับตัวนี้ ใครอยากรู้ประวัติของชุดนี้นะครับสามารถไปดูได้ทั้งแบบมีการ์ตูนให้อ่านด้วยแล้วก็มีแบบ ซี จี Animation ให้ดูด้วยนะครับว่าที่มาที่ไปของชุดทั้งสี่ชุดนี้เป็นยังไงนะ ก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะทำมายิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ทีนี้มาดูส่วนที่เหลือกันบ้างดีกว่า เอ้า ไม่เอาสิถอดหน้ากากสิ เออแล้วก็ยังไม่บอกน้องเลยว่าเออมีสี่หกชิ้นมีอะไรบ้างชุดนี้ เสื้อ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  เสื้อที่ใช้บ่อยๆก็กำทองเพราะว่าจะได้เห็นชัด ลืมบอกว่าตะกี้หกชิ้นมีอะไรบ้างนะครับหกชิ้นจะมีเสื้อกางเกงรองเท้าหน้ากากทรงผมแล้วก็การแต่งหน้าด้วยนะมาเริ่มกันที่ ทรงผมก่อนนะทรงผมนี้ก็เท่นะครับเป็นทรงผมแสกกลางข้างหลังมีเปียด้วย ชึบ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  สีขาวนะครับแล้วก็ปลายสีฟ้า อย่างเท่ทรงผม ตัวการแต่งหน้านะการแต่งหน้าตัวนี้ก็เป็นการแต่งหน้า มังกรนะจะมีลายเกล็ดมังกรอยู่ที่ตาซ้ายเห็นไหมแล้วก็เปลี่ยนตาตัวเองให้กลายเป็นสีเขียวแบบมังกรนะ มังกรตัวนี้ตาเขียวเห็นไหม เหมือนกัน ส่วนกางเกงนะครับจะผสมผสานความเก่ายุคเก่ากับยุคใหม่เข้ามาด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นกางเกงที่ตัวผ้าเนี่ยจะมีลายแบบความจีนๆความโบราณโบราณเห็นปะแต่ว่าก็จะมาผสมกับยุคใหม่ด้วยการแต่งนู่นแต่งนี่แต่งเส้นนะครับอะไรกันเข้าไป มีหัวมังกรห้อยอยู่ที่ฝั่งขวาด้วย เป็น มังกร คาบ คัมภีร์เหมือนกันนะครับเสือก็มีคาบคัมภีร์นะครับมังกรก็มีคาบคัมภีร์ตัวนี้ ชูบนะ
Everything.
เท่มากๆยิ่งอยู่กับหมัดมังกรมันจะยิ่งเท่นี่ มีมังกรสามตัวเลยใส่แขนซ้ายแขนขวาแล้วก็ข้างหลังนะถ้าเกิดใครอยากได้นะครับก็อย่าลืมตู้กาชาห้าเหรียญนะขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบแปดนะครับไปจนถึงไม่ใช่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าไปจนถึงวันที่ห้านะครับสู้ๆหวังว่าจะไม่เกลือกันแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยไปแล้วบ๊ายบาย